สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหารถ eco car 5 ประตูสภาพสวยท็อปสุดของรุ่นต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Nissan Note 1.2 VL เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2019 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มเลยนะคะ ส่งเดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ รถสวย รถมือแรก ไมล์วิ่งแค่ 50,000 กิโลแท้ๆนะคะ หายากมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นรถ eco car 5 ประตูที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ Nissan Note 1.2 VL ท็อปสุดเกียร์ออโต้ปี 2019 ค่ะ 389,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะผ้าลายสวยนะคะ สีดำผสมกับสีขาวนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่มสตาร์ทค่ะ แอร์ดิจิตอลค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ มีกล้องส่องถอยด้วยนะคะ กล้องส่องถอยรอบทิศทางเลยค่ะ มีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะคะ ไมล์50,000 กิโลแท้ๆค่ะ รับประกันเลขไมล์ให้เลยนะคะ ไมล์แท้นะคะ รับประกันให้เลยจ้า เติมน้ำมัน E10 ได้ด้วยนะคะ เป็นรถที่ประหยัดมากๆเลยนะคะ สภาพดีสุดๆค่ะคันนี้ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถ eco car 5 ประตูสภาพสวยต้องเป็นคันนี้เลยนะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ด้านหลังขนของได้เยอะค่ะ น่าใช้ค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานใหม่วิ่งแค่ 50,000 กิโลคันนี้ขอคนซื้อนะคะ ขอเงินเดือนอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ รถสภาพป้ายแดงไมล์น้อยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ค่ะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ เครื่องเดิมเลยนะคะคันหน้าเดิมไม่มีอุบัติเหตุรับประกันให้เลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 5050858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ